ให้ลูกค้าดูลายนี้นะคะมี3บาท3องค์นะคะแล้ว1และอันนี้ กี่บาท4บาท3องค์นะคะตะกี้ใครถาม4บาท3องค์นะลูกค้าคุณเมสนันนะคะ4บาท3องค์ลายนี้นะคะห่วงมันหนามากตัวนี้มีงานทรายสวยๆนะคะแข็งแรงตะขอแข็งแรงมากนะคะเส้นนี้4บาท3องค์แล้ว2นะคะ อันนี้แบบองค์เดียวเก๋ๆใส่เดี่ยวๆสวยๆเลยนะคะอันนี้หนัก นะคะหนัก4บาทค่ะ แล้วก็น้ำหนัก5บาท3องค์นะคะลายนี้ใส่แล้วก็สวยเช่นกันนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าชอบแบบ5องค์นะซอผลิตมาด้วย5องค์น้ำหนัก5บาทลายนี้ก็เก๋นะคะนี่ลายเดียวกันแหละไม่ได้ลายนี้ลายไหนหรอกลายเดียวกันนั่นแหละนะคะแต่ว่าด้วยน้ำหนักที่แตกต่างกันนะคะ อ่ะอันนี้หนักเท่าไหร่ กี่บาทวะเนี่ย106กี่บาท7บาทปะ7บาทค่ะลูกค้า7บาทนะคะ7บาท3องค์สวยเช่นกัน อ่ะไปเลยค่ะลูกค้าบาท3องค์ค่ะ จะเป็นประมาณนี้อ่ะเธอเอาไปชื่อ4บาท3องค์ค่ะ4บาท3องค์ สวยมากนะคริสติน่าหรือคริสโตเฟอร์เป็น3 5บาท3องค์ค่ะ เน่ไล่ไซส์ให้ดูเลยแบบนี้นะคะไล่ไซส์ให้ดูเลยก็บอกเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นลายที่ซอสั่งมาให้ลูกค้าได้ดูหรือได้ลองเนี่ยลูกค้าจะได้ใส่แบบไม่เหมือนใครแน่นอนอ่ะทีนี้ มาลอง5องค์5บาทดูบ้างถอดออกเลยค่ะ ลอง5องค์5บาทดูบ้างค่ะ เป็นยังไงคะลูกค้า แน่นสวยไม่ซ้ำใครมีเส้นที่2ที่3จัดได้เลยใครเป็นเส้นแรกอาจจะคิดแล้วคิดอีกนะคะลูกค้าเอ๋ไม่มั่นใจอ่ะใส่จะสวยไหมอ่ะอะไรเงี้ยมาลองหน้าร้านแล้วเราจะเปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนใจมาลองหน้าร้านมีลายเยอะมากลายนี้กำลังสวยเลยไม่งั้นจะดูใหญ่เวอร์วังไปนะคะลายนี้สวยไหมคะลูกค้า7บาท3องค์ ปังปุริเย่สุดๆนะคะนี่